จ๊ะเอ๋ อุ้ยรักธรรมชาติ อะไรหนูดี ไปหาพี่เตี้ยมไป อ๋อพี่ปาขวาน อืมรักธรรมชาติอะลูก ลมวอยวอยใช่ไหมพี่เตี้ยม อืม มังคุด <laughs> ดีใจเลยถ้าพอได้ออกมากินหญ้าเล็มหญ้านี่ฮะ เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์ แม่เธอไปไหนฮะอ๋อนู่นแม่นายนั่งอยู่ แม่นายมานี่เร็วลูกเร็ว เออกินหญ้าเหรอลูกอ๋อกินหญ้า อะไรนี่กับเธอเอาไปกินหญ้าเหมือนเพิ่มทรัพย์ลูกไป ไปเร็วไปเร็ว เอาเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเร็วไปเร็ว เอาเกลือไป เดี๋ยวได้เอาชุดนู้นออกมาอีกแล้ว ออกพร้อมกันไม่ได้แม่ดูไม่ทัน แม่นายนอนอยู่ไกลๆสีดำๆ เตรียม เตรียมครับ เอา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  <laughs> ทำไมต้นน้ำ ฮะต้นน้ำ มันจะได้งอกอีก เตรียมครับลูก เป็นไงครับ เป็นไงครับ เฮ้ย <laughs> ทำไมพี่เทียมเจ็บตาเหรอลูกไหนดูสิไม่ลูกเจ็บตาเหรอครับ ไปงั้นเข้าบ้านไปเดี๋ยวแม่ไปใส่ยาให้ไป แล้วนี่อะไรนี่พี่หมูหวาน ฮะหมูหวาน อืม มังคุด มังคุด